สวัสดีทุกคนด้วยครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะฮะก็ feedback กันนิดนึงนะครับผมเสียงชัดหรือเปล่านะ
สวัสดีครับ
ภาพชัดไหมนะ เสียงชัดก็บอกด้วยอ่ะต้อนรับกันก่อน ขอต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ DJ Lab Live Sunday อย่างเป็นทางการนะครับผมที่ Siam Square Soi สาม DJ Lab Siam แห่งนี้ครับผมวิวเราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะครับ DJ What That Frog ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับหน่วยสวัสดีครับ
นะฮะ
สวัสดีครับทุกท่าน
ก็เดี๋ยวพี่กบนะครับจะมาคุยกับเรานะฮะในเรื่องของ DMC
Yeah
โอ้ย DMC นี่คือแบบว่าถ้าเป็น DJ เนี่ยแล้วก็ชื่นชอบในการ scratch เนี่ยต้องรู้จักอย่างแน่นอนนะครับผม DMC ไม่มีใครไม่รู้จักนะอ่ะ
อืม
DMC คืออะไรพี่
ย่อมาจาก Disco Mix Club ครับ ผม
Disco Mix Club อ่า
อ่า
หลายคนยังไม่รู้
ใช่
บางคนนี่แบบตั้งนานแล้วก็เพิ่งจะมารู้ อย่างผมเนี่ยเพิ่งมารู้หลังๆว่าอ๋อมันย่อมาจาก
อ่า อ๋อ
Disco Mix Club เหรอ
ใช่ครับ
แล้วผมก็ย้อนกลับไปดูสมัยก่อน
อ่า
โอ้โห แม่ง Disco Mix Club จริง
อ่า ใช่ ก็จะเป็นการแข่งแบบว่า
จริง จริงๆเลย
Mixing
Mixing นะครับผม แล้ว DMC นะพี่อ่ะบอกหน่อยว่ามันยังไงมีมานานหรือยัง
อ่า ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่สิบครับผม
สี่สิบ
ใช่ เท่าอายุผมเลย
คือมันจัดปีละครั้ง
ใช่ครับ
สี่สิบ ก็คือ สี่สิบ ปี
อืม
เชี่ยแม่งแทบจะเขาเรียกว่าอะไรนะครึ่งทศวรรษเหรอ
ครึ่งทศวรรษ
เจ็ดเค
เท่าอายุเท่าเท่าอายุผมเลยครับ
อีกสิบปีก็คือห้าสิบแล้ว
เท่าอายุเลยอะพี่มันตำนานมากเลยนะ คือ DMC สี่สิบ ปีนี่คือแบบว่า มีมีงานอะไรที่มันจัดต่อเนื่องมา สี่สิบ ปีบ้างไหม
โอ้โห ยากนะ
ยากมากนะ
มันมันค่อนข้างจะเป็นเขาเรียกโอลิมปิกของดีเจได้เลยนะอ่า
เออใช่ใช่อารมณ์นั้นเลยก็คือแบบ
ใช่ครับ
เหมือนโอลิมปิกเลย จัดทุกปีเป็นธรรมเนียม
ใช่ ใช่
คือจัดแม่งทุกปีเราว่างก่อน DMC แต่ก่อนเนี่ยเขาแข่งกันยังไงบ้างพี่
ก็จะเป็นคลาสสิกนะ ยุคแรกๆเลยหก
คือคือหลายคนยังไม่รู้ว่าแบบรูปแบบมันเป็นยังไงพี่
หกนาที หกนาทีครับทุกคนมีแค่หกนาทีอ่า
หกนาที หกนาทีทำอะไรบ้าง
แล้วแต่คุณจะสร้างสรรค์เลยครับ ด้วยเทคนิค scratching jugging นู่นนี่นั่น
คือสมัยก่อนอ่ะผมเห็น
เป็นแผ่นเสียงล้วนด้วย
อ่ะผมเห็นเขาเป็นแผ่นเสียงล้วน
อ่า ยังจะไม่มีคอมนะฮะ เพราะลุกคือ
อ่าผมคอนผมว่าคิวไม่มี
ไม่มีครับ เราต้อง mark สติ๊กเกอร์ mark แผ่นอ่าแผ่น
คือสมัยก่อนอ่ะมันยากมาก
ใช่
ยากแบบยากเกินเกินจินตนาการเลยแล้วด้วยแผ่นอะไรโอ้โห
นี่ก็จะเป็นแผ่นเสียงนะฮะ อ่าเนี่ย แผ่นไม่รู้แผ่นเพลง
กุ้งกุ้งกิ้ง
เขา
แผ่นเพลงอะไรก็ใช้ได้หมดเลยครับ เนี่ย
อ่า
อ่า
แล้วก็เนี่ยแผ่นเสียงแท้ๆ
นะฮะ
แล้วคือถ้าเรามือหนักปุ๊บ
เข็มกระโดดอ่านะฮะ
กระโดดใช่ อันนี้ก็คือจะเป็นการ scratch เนี่ยเราจะต้องมือเบา
อ่า
แต่ว่าพอเป็นการแข่งปุ๊บบวกความตื่นเต้นเนี่ย โอ้โห
โอ้โห
ผมนี่จำได้เลยครับ ตอนแข่งแรกๆงานเล็กๆหัวเข็มนี่มือนี่สั่น
จับเข็มนี่คือแบบเออ นะฮะอ่ะคราวนี้ผมถามหน่อยพี่อย่าง DMC เนี่ยเรารู้แล้วว่ามันมีมานานมาก
ใช่
แล้วในไทยอ่ะพี่
ในไทยแชมป์คนแรกนี่คือพี่ขันครับ
พี่ขันไทเทเนียม
yes
ปีอะไรพี่
อ่าพี่เต้งเก้า
หนึ่งเก้าอะไรสักอย่างวะ
เก้าหกหรือเก้าห้า
เจ็ดอ่าพี่ขันเก้าหกครับ
เก้าหก
หนึ่งเก้าเก้าหกเช็คเคหนึ่งเก้าเก้าหก
เก้าหกใช่ หนึ่งเก้าเก้าหกครับ
ก็คือมีหนึ่งเก้าเก้าหกพี่ขันคนแรก
อ่า ใช่
แล้วมีอีกไหม
พี่เต้งครับสไปด้ามังกี้
พี่เต้งปีอะไรพี่เก้าเจ็ดอ่าแล้วก็
เก้าเจ็ด พี่เต้งไปแข่งที่อิตาลี
เอาไปแข่งอิตาลี
แข่ง World ที่อิตาลีใช่
นะฮะ
ปีนั้น เอ แท็กได้แชมป์
อ๋อ
อ๋อ
คือปีที่ เอ แท็ก ได้แชมป์
ตอนอายุสิบห้า
ที่เป็นเด็กเปรตอยู่
สิบห้าอ่าใช่
เด็กแบบหน้าตามึงแบบว่าเดินแถวบ้านที่โดนตบหัวแน่ๆแบบหน้าไม่กวนตีนมากแล้วอ่ะมีพี่ขันพี่เต้งแล้วมีใครอีกพี่
อ่า
อ่า
แชมป์
ต่อมา
แล้วก็หายหายไปเลย
หายไปคือไม่ได้จัดในไทย
ใช่
กี่ปียาวเนาะ
สองพันเก้าป่ะ
โหใช่แล้วกลับมาอีกทีสองพันเก้าครับ
สองพันเก้า อืม
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดกลับมาอีกทีสองพันเก้า
สองพันเก้าก็
ใช่
อ่ะ
คือสิบ
ปีสองพันเก้า
บวกบวกลบครับกี่ปี
เออ
เลขไม่ค่อยถนัดด้วยผม
นั่นน่ะดิ คือนานมากนานมากนานมาก
นานนาน
เจ็ดแปดปีอะ
แล้วก็สองพันเก้าก็เป็นพี่แชมป์อ่าพี่แชมป์เจไดได้แชมป์นะฮะแล้วก็มีไหมหลังจากนั้น
พี่แชมป์เจไดอ่าใช่ สองพันสิบ
มีสองพันสิบ
อ่า
สองพัน สองพันสิบอ่าใครได้แชมป์
พี่แชมป์
พี่แชมป์
อ๋อสองพันเก้าหรือสองพันสิบตอนนั้น
มันไม่มันไม่แน่ใจว่ะเพราะว่ามันจะมีจำได้ว่ามีจัด battle ที่เป็นทีมกันด้วยใช่ไหม
อ่ามีเป็นทีมด้วยใช่
อ๋อมีทีมด้วยอ่าอ๋อก็คือมีพี่ขันพี่เต้งพี่แชมป์อันนี้คือแบบคลาสสิก
เออมีทีมด้วย อ่า
ใช่
คลาสสิกคือแข่งเดี่ยวหกนาทีแล้วตอนก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบทีม
ใช่ อ่าแบบทีมสอง
ก็เป็นทีมพี่ทีมพี่ได้ปีอะไร
อ่ามีสอง สองเก้าสองศูนย์
อ่า
สองเก้าสองศูนย์
สองไอ้สองเก้าสองพันเก้ากับสองพันสิบ
อ๋อสองพันเก้า
สอง
สองพันสิบ สองปีเลยโอ้โห
ใช่ใช่แต่ว่าไม่ได้ไปแข่งเสียเสียใจวีซ่าไม่ผ่านครับ
อ่า โอ้โห
เศร้ามาก
ตอนนั้นต้องไปแข่งที่อังกฤษโอ้โหแม่งผ่านยากจริง
อังกฤษใช่
<laughs> วีซ่าแม่งโหดจริงนะฮะอ่าก็ไล่เรียงไปมีพี่ขันพี่แชมป์พี่เต้งพี่เต้งพี่แชมป์
อ่า
อืม
มีทีมพี่พารานอมอล
อ่า
อีกสองปีเป็นแบบทีม
รู้สึกว่าสองพันสิบเนี่ยพี่มาจะ
แล้วก็หลังจากนั้น
ไปแทนพี่แชมป์เพราะว่าพาสปอร์ตอ่าไอ้วีซ่าไม่ผ่านตอนนั้น
อ่าไปแข่งแทน อ่าโอเคโอ้โหของเรานี่คือแบบคนที่ไปแข่งต่างรอบชิงต่างประเทศก็คือมีแค่พี่เต้งพี่ขัน
พี่พี่มา
พี่มาแ
พี่มา
ใช่
ค่นั้นนะฮะแล้วหลังจากปีสองพันสิบก็คือ
หาย
หายยาว
ใช่ครับ
<laughs> หายยาวโผล่มาอีกที
ปีที่แล้ว
ปีแล้ว
สองพันยี่สิบสี่อ่า
เย้เก้
ต้อง
สิบปีบวกอะ
ใช่ครับขอบคุณมาวินนะครับ
ขอบคุณขอบคุณพี่มาวินด้วยครับผม
ใช่ Spaceพัทครับขอบคุณครับ
คือความรู้สึก สิบปีเนี่ยมันเป็นยังไงคือแบบผมก็เริ่มเล่นแล้วช่วงประมาณสอง
โหยหาเนาะ
อ่า
พันสิบสองคือตอนนั้นเริ่ม scratch จริงจังแล้ว
อ่า
เราก็รอ ดี เอ็ม ซี ทุกปีอะพี่
แล้วทุกคนเจอหน้ากันไอ้เชี่ยปีนี้จัดปะวะ
เออ
จัดปะวะ
คือถามกันมาสิบปีอะยัดเก้คิดดูแล้วกันอดทนกันขนาดไหน สุดยอดมากนะครับผมก็ปีที่แล้วเราจัด
ใช่
แชมป์คนล่าสุดก็คือ เอ็กซ์ดี
เอ็กซ์ดี
ดี
เอ็กซ์ ดี นะฮะจากจังหวัดภูเก็ตนะครับผมเป็นคนล่าสุด
จัดไปสองถ้วยเลย
จัดไปสองถ้วยเลยคือมีคลาสสิกกับ
คลาสสิก กับ Battle
Battle
Battle ก็คือ Supremacy นะครับผมสองสองสองอันซ้อนเลยนะฮะ
yes สุดยอดขยันมาก
เออเป็นคนเดียวจะใส่แจ็คเก็ตสองตัวได้ไงบ้าเปล่า
<laughs>
<laughs> เอาเอาไปทำไมสองตัวนะฮะก็ไปแข่งต่อที่
ปารีสครับ
ปารีสนะฮะปารีสปีที่แล้วก็เป็นฟลายได้แชมป์ใช่ไหมพี่โอ้ดีเจฟลายสองสมัย
ใช่ แต่ของตั้มก็เข้า
เข้าเข้ารอบอ่ะ
เข้ารอบชิงด้วยนะ
คือที่นู่นอ่ะมันจะมีรอบที่คนไม่ได้ดูอยู่
เออ
ไปคัดก่อน
อ่า
อ่าเป็นรอบคัดก่อน
สามนาที
อ่าสามนาทีเล่นแบบว่าเล่นแบบในบ้าน <laughs> เล่นแบบปิด
ใช่
ก็คือเขาจะคัดคนที่จะขึ้น
ไม่ไม่ปิดหรอกไลฟ์แหละ
ออนไลน์เหรอเอาสามนาทีแล้ว
ใช่แต่ว่า
ไอ้กระตุกกระตุกอะนะ
ไลฟ์ด้วยเหรอ
ไลฟ์แต่ว่าเขาไลฟ์ช้ามากตั้มขึ้นไปแล้วแล้วแบบ
อ่าใช่
อ๋อ
ทางทางเขามันแบบนิดนึงนิดนึง
ใช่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 จำได้จำได้อ่าโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
ระบบจัดการนิดหน่อย
<laughs> นะก็ปีที่แล้วจัดเป็นปีล่าสุดตื่นเต้นมากยิ่งใหญ่อลังการที่สเปซพัทนะครับผม
ครับ ใช่ขอบคุณมาวินครับสุดยอด
ขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็ปีนี้พี่
อ่า
มาแล้วจัด
โอ้โห มาอีกแล้วครับ
คือลุ้นนะตอนแรกลุ้นมากพี่
ลุ้นมากเหมือนกันครับ ทางทีมงานลุ้นมากๆ ตอนนี้สปอนเซอร์ยังเข้าได้เรื่อยๆนะครับ
เข้าใจเลย เข้าได้เรื่อยๆฮะใครสนใจนะครับเป็นสปอนเซอร์ให้กับงาน
ขอบคุณครับ
ดี เอ็ม ซี นี่คืองาน
อ่า
DJ Battle ระดับโลกนะฮะ
อ่าเราก็ต้องบอกว่า DMC เนี่ยไม่ใช่เป็นองค์กรที่แสวงหาผลกำไรนะครับ
อ่า ครับผม
เข้าเข้าเนื้อทุกปีอ่ะ
เงินเราได้มา <laughs> จ้างกรรมการ ค่านู่นค่านี่โอ้โหมาค่าเดินทางใช่สำหรับแชมเปี้ยน
ค่าเดินทางค่าตั๋วเครื่องบิน อ่า pocket money สำหรับแชมเปี้ยนที่ไปที่นู่นด้วย
ใช่
คือบอกเลยว่าที่จัดเนี่ยเซียน
ใช่ครับ
สนองนี้
เพื่อ
<laughs> สนองนิด
ผมเอ่อเมื่อปีที่แล้วนะครับ
สุด
โทรุกับโคโทโร่เนี่ยได้มาชวนผมกับ
ๆอ่า อ่า
ที เอ็น ที
อ่า
ว่าแบบเฮ้ยทำกันไหม
อ่า
ไอเราก็เฮ้ยโอเค เอาสิน่าลอง โอ้โห แต่พอมันได้มาทำนี่มัน
เหนื่อย <laughs> อลังการงานสร้างการจัดงาน
แต่ก็ต้องต้องต้องลุยครับ เพราะว่าอยากจะส่งต่อทอดไปเรื่อยๆ
อ่า
ให้ดีเจบ้านเราเก่งขึ้นเรื่อยๆยิ่งมีงานแข่งอ่ะ
ใช่ เพราะถ้าเกิดว่ามันมีงานแข่งอ่าอย่าง ดี เอ็ม ซี เนี่ยมันก็จะเป็นแรงผลักดันนะแบบว่าไอ้เหี้ยทุกคนแม่งขยันซ้อมทันที
ใช่ อ่า ขยันซ้อมแล้วเขาได้กับตัวเองเลยเพราะว่าอะไรทั้งคิดทั้งซ้อม
<laughs> อ่าใช่ ใช่
และกว่าจะอัดเนี่ย คุณเล่นกี่รอบ
โอ้โห
กว่าที่จะมั่นใจแล้วส่งมา อันนี้ skill คุณเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ
ใช่นะฮะแล้วก็มันเป็นการยกระดับดีเจบ้านเราด้วยให้แบบเก่งเก่งเก่งขึ้นไปอีกนะครับผมคราวนี้ปีนี้ประกาศไปแล้ว
อ่าใช่ อ่าประกาศไปแล้ว
รับสมัครจนถึงวันที่สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดครับกรกฎาคมยังมีเวลาอยู่นะ
กรกฎาคมก็คือ
อีกเดือนหน่อยๆ
ใครที่อยากจะส่งวิดีโอเข้ามาสมัครนะครับผมสามารถส่งได้โดยอ่าคุณจะลงประเภทไหนก็แล้วแต่
ประเภทไหนก็ได้อ่า
มีสามประเภท
มีสามประเภทครับ คลาสสิก
อ่า
หกนาที เล่นจริงหกนาทีนะ แต่ส่งวิดีโอแค่สอง
สอง
ส่งรอบคัดเลือกแค่สองนาทีนะครับสำหรับคลาสสิก
อ่าฮะ
แล้วก็ต่อไปก็คือ scratching
อ่า scratching
อ่า scratching เนี่ย beat อะไรก็ได้เลือกมาเลย แล้วก็อัดมาหนึ่งนาที
scratch
scratch ล้วน
อ่าแล้วก็เป็นอีกอันหนึ่ง
The Open ครับมาใหม่นี่ โอ้โห
open open นี่คือหมายล่าสัตว์
ใหม่ล่าสุดเลย
<laughs> คือ
ปีมาเริ่มจากปีที่แล้ว
อ่าใช่เริ่มจากปีที่แล้วมันจะเป็นกึ่งกึ่งแนว mixing ใช่ไหมพี่
อ่าจะคล้ายๆ Red Bull T Style
อ่าจะคล้ายๆ Red Bull นะครับ ผม
The Open ก็คือคุณจะต้องเล่นเพลงหลากหลาย genre
อ่า
อ่าแต่ว่ามันจะไม่ใช่แค่ mixing อย่างเดียวละ
อ่ามีเทคนิคด้วย
มันจะมีเทคนิคด้วยไม่ว่าจะเป็นการ
อ่า
mix ด้วย word play tone play ความหมายเล่าเรื่องยังไง originality ของตัวเอง
อ่า อ่า
party rocking ได้ขนาดไหน
คือสไตล์มันก็จะต่างจาก
scratch juggling
Red Bull หน่อย
อ่าใช่แต่ก็จะมีการ
นะฮะ
scratch การ juggling เสริมเข้ามาด้วย
อ่า
ไม่ใช่ว่าคุณจะมา mix เฉยๆแล้ว
mix ไปเรื่อยๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ได้คุณมีเวลาอ่าสำหรับ The Open นะครับ ส่งคัดเลือก ห้า นาที
ห้านาทีอ่ะพี่
ห้า นาทีครับ
ที่ดีที่สุดของคุณ
ห้านาทีคัดเลือกและเล่นจริง
ห้านาทีนะครับ เล่นจริง สิบสอง
สอง
สิบสองนาทีโอ้โหเลขกำลังดีนะครับผมก็นี่ตามนี้เลยคือจริงๆแล้วมันจะมีอีกประเภทหนึ่ง
ใช่ อ่า อ่า Battle of
Battle ที่มีที่แล้ว
แต่ว่า
Supremacy
ใช่ครับ แต่ว่าด้วยงบประมาณนะฮะเพราะว่าเราส่ง สามแชมป์นี่ก็ เกือบ
ส่งสามแชมป์นี่ก็จุกแล้ว
เกือบแสนแล้วฮะ
เออ
อ๋อแล้วปีนี้ครับ World Final
แข่งที่
ที่
โตเกียว Japan
เอ้ยแล้วคือปีนี้เนี่ยมันเป็นปีพิเศษเพราะมันครบรอบ
โอ้
สี่สิบปี
สี่สิบ อลัง
อลังการแน่นอน
อลังการแน่นอนโอ้โห
อลังการแน่นอน
นี่ฮะเอาเอา
นะครับผม
เอาเอาเนี่ยใครอ่ะใครจะลงไหนก็
เลือกเอา
เลือกเอา
นะมี Scratch Classic นะฮะแล้วก็ Open นะครับ
อ๋อนิดนึงครับแล้วก็อัดวิดีโอขอเป็นแนวนอนเนาะ
อ่ะ อ่าอัดเป็นแนวนอน
แนวนอน อัดเสียงแยก
คืออัดเสียงแยกแบบแยกลายอ่ะให้มันเสียงชัดเป๊ะอ่ะ
ใช่อัด ไม่ใช่เอามือถือมาถ่ายไม่ได้นะครับ
อัดเสียงลำโพงงี้ <laughs> ไม่ได้ไม่ให้เลยอ่ะ
ไม่ได้นะฮะตกรอบตกรอบฮะ
คือเสียงจะชัดแค่ไหนก็ตาม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ถ้าเกิดเรารู้ว่าโหแม่งอัดลำโพงมา
คือต้องอัดแยก กับมิกเซอร์
อ่าโอเคโอเคโอเคอ่าเป็นที่รู้กันนะครับผม
อ่า แค่นั้นเอง แล้วก็อัพลง YouTube แต่ว่าไม่เปิด
อ่า
ไม่เปิดสาธารณะ
อ่าใช่
อ๋อติ๊กเป็น unlist ไว้อ่าเป็น private
เป็น private เป็นอ่า
เขาส่งลิงก์ให้
อ่าแล้วก็ส่งลิงก์ให้ที่ทางเพจได้เลย
แล้วแล้วแล้วสามารถแบบเฮ้ยอยากจะอยากจะ public อ่ะอยากจะปล่อยได้ไหมเผยแพร่ไม่ห้ามถ้าห้ามเลยอ่ะอ่าเป็นอ่าดู
ไม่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  ห้ามครับ
ต่อให้ประกาศผลแล้วก็ไม่ให้ถูกป่ะ
ดีๆนะ คือบางคนแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยัง
ยังยัง
ยัง
ยังยังยังไม่ได้อันนี้
อ่าโอเคโอเคโอเคก็ใครที่มีวิดีโอแล้วอัพแล้วเรียบร้อยกดซ่อนเอาไว้แล้วก็ส่งลิงก์ให้ทีมงานเท่านั้นนะครับผม
ใช่ ใช่ครับส่งเข้ามาที่เพจได้เลย
นะฮะแล้วก็ห้ามปล่อยเผยแพร่สู่สาธารณะเด็ดขาดนะครับผมนะ
ครับ ครับผม
หลุดหลุดมาที่ปักตกเลยไหมเนี่ย
คลิปหลุดคลิปหลุด
คลิปหลุด
คลิปหลุด
คลิปเสียงหลุดอีกแล้ว
เออคลิปหลุดนะฮะอ่า
เอาพี่เต้งมา
พี่เต้งสวัสดีครับพี่เต้ง
แล้วพี่เต้
เต้งสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ลงกันเยอะๆครับแน่นอนพี่ปีนี้อยากให้ลงกันเยอะมากๆเลยน่าจะสนุกมากๆนะฮะปีนี้บอกได้หรือยังว่าจัดที่ไหน
อ่า ตอนนี้กำลัง
กำลังกำลังกำลังดูโลอยู่
นิดนึงครับนิดนึงกำลัง
<laughs> มีตัวเลือกอยู่
มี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 อยู่ครับ
อ่าตอนนั้นพี่บอกอยู่มีตัวเลือกอยู่ก็เดี๋ยวลุ้นกันนะว่าจัดที่ไหนอ่ะคราวนี้ใครที่ยังไม่เห็นภาพผมมีวิดีโอ
อ่ะไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าอ่า
มาให้ดูอ่าตัวอย่างสักนิดนึงคือไออย่างคลาสสิกอ่ะ น่าจะรู้กันอยู่แล้วที่เป็น routine หกนาที
หกนาทีเนี่ย
นะเราเห็นกันบ่อยมากๆแล้วแต่เดี๋ยวจะมีอ่าเอาเป็น
อ่า
scratch ก่อนแล้วกัน
อ่า scratch ล้วน
อ่า scratch scratching scratching นะครับอย่าง scratch เนี่ย บางคนบอกเฮ้ยมันแข่งกันยังไงวะ scratch นะฮะ scratch นี่ก็คือจะพูดว่าไงดีคือ
อืม
scratch ก็คือ scratch อะ <laughs> scratch กับ beat
อ่า
ล้วนๆเลยกี่นาทีพี่
อ่า
หนึ่งนาที
อันนี้ส่งส่งขึ้นหนึ่งนาทีครับถ้าสมมติเข้าเข้ารอบชิงห้าหรือหกคนเนี่ยเราจะยืนเรียงกันเลยปุ๊บ
อ่าส่งหนึ่งนาที อ่า
แล้วเล่นเลย
แล้วเล่นเลย beat random
อืม
อ่าก็คือเล่นสด
อาจจะอ่าอาจจะคนละแปดบาร์หรือสิบหกบาร์วนสองรอบยัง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 ไม่เคลียร์เท่าไหร่เดี๋ยว
อ่า โอเคโอเคโอเคแต่ว่าไปเล่นสด
อ่าเดี๋ยวจะบอกตอนใกล้ๆ
scratch สด
ตรงนั้นเลยเรียงกันเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บคนละอ่ะสมมติคนละแปดบาร์
ตรงนั้นเลย อ่า
รอบแรก
แล้วก็ random ไปอีก beat
อ่าอีก
แล้วก็เรียงไป
แล้วก็วน
อ่าก็คือ
แล้วกรรมการรวมคะแนนปุ๊บใครที่ไม่ไหวสุดก็ออก
อ๋อแพ้คัดออก
อ่าจากอ่าจากห้าคนเหลือสี่แล้วสักอ่า
อ่า survival โอ
เรื่อยๆโอ้โห
้ survival survival
เชี่ย
มันแน่นอนครับมันแน่นอน
survival มันแน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า scratch นี่ยังไงอันนี้เป็นคลิปตัวอย่างนะจากปีที่แล้ว
อ่า
เป็นคลิปที่ส่งเข้าไปแบบอ่ารอบคัดเลือกนะฮะของอันนี้ไม่ใช่ของไทยนะของฝรั่งมังค่าเขานะฮะอ่ะลองดูกันหน่อย
อืม
Way too cold, too, way too, too cold, too cold, way too cold, way too cold, too cold, yeah, way too
โอ้โห โอ้โหรัวยิกรัวยิกนะฮะ
อ่า
อ่า scratch ล้วนๆเลย
โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห อ่าประมาณนี้ประมาณ
เฮ้ย
โอ้โห
นี้อันนี้ก็คืออ่า
เดือด
scratching
อ่าและหนุ่ยสังเกตไหมครับเขาจะมีเล่นทั้งเสียงเดี่ยว
นะ scratching อ่า
แล้วก็ word
อ่าก็คือมีหลากหลายมี
อ่า
word มีคำ
ใช่หรือจะเอา เสียงกีตาร์เสียงอะไรก็ได้แหละบนโลกเนี้ยที่ที่ที่เรามีในแผ่นหรือว่าใน
อ่า ใช่
Serato
คือคนที่จะลง scratch เนี่ยจะ scratch เสียงอะไรก็ได้
ควรจะ ใช่แต่แต่ควรจะ เราควรจะได้ทุกแบบอ่าถ้าสมมุติคนอื่นเขาเล่นคำมาหมดเลยเราไปเล่นเสียงเดี่ยวคนเดียว
อ่า อ่าดูบอกเฮ้ยนาย
อ่าเพราะว่ามันมันจะมีเทคนิคการจับคำเนี่ยมัน hand control นี่ได้คะแนนอ่าใช่
นายเล่น อ่าความแม่นยำนู่นนี่นั่นใช่ไหม
เล่นประโยคเล่นเป็น phrasing เนี่ยก็จะได้คะแนนเพิ่ม
นะฮะ เอาเฮ้ยเฮ้ยแชมป์มาแชมป์มาสวัสดีครับ เอ็กซ์ ดี นะฮะ เอ็กซ์ ดี นะฮะแชมป์คนล่าสุดนะครับผมสวัสดีครับมิน
yeah สวัสดีครับเอ็ก ดี
อยากชวนมาไลฟ์จังเลย
สวัสดีครับมิน
เฮ้ย เอ็กซ์ ดินเอ้ย เอ็กซ์ ดิน
เนี่ยดิน
เฮ้ยใครวะใครวะ
คือคือ ผมก็จะอ่านชื่อ เอ็กซ์ ดี ตาตาไปอยู่ที่มิน
อ๋อ
เอ็กซ์ ดิน เฮ้ย เอ็กซ์ ดี ครับปีนี้ป้องกันแชมป์หรือเปล่าเอ้ย
อ่า
ต่อไปเป็น Open
อ่าดี open
อ่า Open นี่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นว่าเฮ้ย ดี เอ็มซี
อืม
แม่งแข่งแบบ Open Mixing อะไรกันยังไงนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า
อ่า
Open ประมาณไหนแต่อาจจะเล่นไม่จบนะเพราะว่าคลิปมันสามนาทีนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะนานไปเดี๋ยวให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกัน
อ่าคร่าว
นะอารมณ์อารมณ์อารมณ์นะฮะ
Actually dance all the time. It is a ballet. When I am breaking all the rules, I'm breakdancing.
มีแดนเซอร์ได้นะครับ <laughs> ข้างหลังนั่นแดนเซอร์นะ
I'm breakdancing.
เออเด็ก สไตล์ใครสไตล์มันไปเลยนะฮะ โอ้โหแม่ง หักศอกแบบหัวทิ่ม
เฮียข้างหลังเรือ
ไอ้เหี้ย
มีคิดได้ด้วย มีคิดไม่เคยโดนหรอ
เฮ้ย
Badder than, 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 badder than.
โอ้ย อ่าประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันอ่าโอ้โหนี่ผ่านไปครึ่งเดียวเองนะนี่ครึ่งเดียวนี่ mix ไปกี่แนวแล้ว
เออและกี่เพลงแล้วอ่ะ
<laughs> เยอะมาก เยอะมากนะฮะก็คือจะเห็นว่าสไตล์ใครสไตล์มันเลย
อ่า
คุณอยากจะจะเล่นแนวนี้ข้ามไปแนวนู้นแต่ก็อยู่ที่ว่าจะเทคนิคยังไงอ่า
อ่าใช่ใช่แต่ว่ามันก็ต้อง smooth อ่าการ trick mixing ของแต่ละคนใช้ loop ใช้เอฟเฟกต์หรือยังไงได้หมด
นะ ใช่ ได้หมดก็คือไปให้ได้
ครีเอทีฟสร้างสรรค์อ่าใช่ครับ
<laughs> ครีเอทีฟสุดๆนะครับผมก็ใครที่อยากลง open นะแบบมีความคิดสร้างสรรค์แบบชอบเพลงหลายๆสไตล์ชอบ
อ่า
mix กันแบบว่าโอ้โหข้ามแนวนู่นนี่นั่น
อืม
open เลยนะฮะ
ใช่ส่งห้านาทีครับ
ไอทีครับ
open
ห้านาทีนะฮะห้านาทีคลิปห้านาทีเล่นจริงเท่าไหร่นะสิบสองนาทีโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะสิบสองนาทีก็ปีนี้คาดว่า
สิบสอง
open น่าจะลงกันเยอะ
ใช่ครับน่า
เพราะว่า open นี่น่าจะแบบเหมาะกับ ดีเจไทยอยู่
อ่า
สไตล์แบบว่า mixing ด้วยเทคนิคด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะโอเคก็นั่นก็คือตัวอย่างนะครับส่วนตัวอย่างของคลาสสิกไม่จำเป็น <laughs> ก็ routine นี่แหละหกนาทีเราน่าจะเห็นกันบ่อยอยู่แล้วนะครับผม
ใช่ ก็ถ้าอยากจะดูพวก routine เนี่ยเราก็ไป ศึกษาตาม YouTube อ่าใช่
YouTube เลยฮะ YouTube เลยครับ YouTube นะมีเพียบ
แต่ว่าไม่ใช่ไปไปก๊อปเข้ามานะ
อ่าไม่ดีนะไม่ดีนะฮะ
อ่า
กรรมการรู้เช่นเห็นชาตินะครับบอกเลยนะครับว่ากรรมการ
ครับ
<laughs>
ดูมาหมดแล้วนะฮะ
<laughs>
คือ
เตือนนะฮะเตือน
คือเปิด YouTube มาไม่รู้จะดูคลิปอะไรดีเลยดูหมดแล้ว
เออเตือนนะครับ
<laughs> นะ ดูกันทั้งวันอ่ะ
อืม
คราวนี้แนะนำหน่อยพี่สำหรับคนที่อยากจะ ลง ดี เอ็ม ซี
อือฮึ
มีเทคนิคไหมสำหรับแต่ละแต่ละประเภทเอ้ยฝาก trick ฝากเทิร์กหน่อยมีไหม
ซ้อมซ้อมทั้งวัน
<laughs> แค่นั้นเลยอะซ้อมครับ
<laughs> อ่า
เอาเอา scratch ก่อน scratch
สแคต อ่ะซ้อมเลยทั้งเสียงเดี่ยวเสียงแยกเสียงกลองเสียง word
เล่นให้ได้หลากหลายเสียง
ใช่เล่นให้ได้หลากหลาย
อ่า
แล้วเราจะได้เปรียบ อ่า
ก็คือแบบมีเสียงเสียงยาว
อ่า
มีเล่นคำ
เล่นคำเล่นเป็นประโยคเล่นเป็น word
อ่าเมโลดงเมโลดี้
อ่าได้หมดเลยครับ
เสียงเครื่องดนตรีอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเล่นได้หลากหลายเสียงมันก็แบบได้เปรียบใช่ไหม
อ่า ใช่ได้เปรียบแล้วก็
พลิกแพลงไปได้เรื่อย
แล้วก็เรื่อง beat ควรจะ
อ่า
ได้ทุก beat ไม่ว่าจะ beat เร็ว beat ช้าหารสองนู่นนี่นั่นอ่า
อ่า คือ beat นี่เรื่องใหญ่นะ
อ่า beat จะเป็นรอบชิงจะเป็น random เลย
random เลยฮะ
จะจะไม่รู้เลยก็ random ให้
คือพี่ก็ไม่รู้เหรอเอ้ยจริงดิ
ไม่รู้ก็ random เลยก็กด random เลยตึ๊ด
ตึ้ง beat อะไรมา
อ่ะ ทุกคนใส่กันเลย
งัดเลย
อ่ะบางคนจะถนัด beat ร้อยยี่สิบอ่าแล้วพอไปเจอ beat เจ็ดสิบเงี้ย
อ่า
อ่าก็ตายเหมือน
โอ้โห
อ่าอันอัน
กัน
หัวทิ่มหัวทิ่ม
นี้ก็เป็นก็เป็นเทคนิคที่ที่ที่เราควรซ้อม
ใช่คือควรซ้อมหลายๆ beat หลายๆแบบ
ใช่เพราะว่าที่ World เขาก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
อ่าโอ้โหโหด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 เพราะ
ran random อ่า ใช่ครับ
มันแฟร์ดี
บาง
อ่ามันแฟร์ใช่ถูกต้องครับ
มันแฟร์ดี
บาง beat นี่คือแบบว่าเดินไม่เป็นเลย
เล่นยังไงวะ
อ่าใช่นับ
บาง beat
เออเล่น
บาง
ยากมาก
ยังไงวะ
คนนับเข้าไม่ถูกเอ้ยยังไง
ใช่แบบเฮ้ยกระกุกกึกเลย
อ่า
ก็ซ้อมหลายๆ beat ผมแนะนำใครที่ใช้ iPhone
อืม
ไปโหลด Table Beat มา
อ่า table beat
แอปนี้ก็คือมี beat เยอะมากนะฮะ
อืม
ซ้อมให้หมดเจ็ดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบโอ้โหซ้อมไป
อ่าเต็มไปหมด
นะอ่ะแล้ว
ร้านเนลลี่มาวะ
ไหนฮะน้าเนลลี่สวัสดีครับน้าเนลลี่สวัสดีครับไหนผมไม่เห็นน่ะ
เออร้านเนลลี่
สวัสดีครับ
ไม่มาเลยเนี่ย
คุณหมิงสวัสดีนะฮะ แล้ว Open เหรอพี่
โอ้โห open นี่ต้องทำการบ้านค่อนข้างหนัก
คือผมไปดูกฎของ Open มา เหมือนเขาจะมีคำจำกัดความไว้ว่าต้องเป็นแบบว่าหลายสไตล์
อืม อืม
หลายยุค
อ่า
อ่าแล้วก็อะไรนะเอ่ออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วแต่มันมันเน้นหลายสไตล์กับหลายยุคก็คือแบบมีทั้งเพลงใหม่เพลงเก่า
นี่ครับ
อ่า
ผสมสไตล์นั้นผสมสไตล์นี้
ใช่
ก็คือลอง mix ข้ามสไตล์เยอะๆผมว่าน่าจะช่วยได้
อ่าใช่ครับเพราะว่ามัน The Open นะเนาะก็ต้อง
ลองจับแพะชนแกะดู
อ่ามันมันต้องหลากหลายครับอาจจะอาจจะด้วยแบบอ่ะความหมายเพลงไหม wordplay แล้วมาต่อกันนู่นนี่นั่นมันเต็มไปหมดเลยครับแล้วแต่ความสร้างสรรค์
อ่า ใช่ เทคนิคเยอะมากอย่างเมื่อกี้ที่มัน mix นี่คือแบบ drum and bass
อย่าง นี้เลยเออ
อ่า
ไปฟังไปอยู่ดีก็มุดโผล่มาเป็นฮิปฮอปเนี่ย
ฮิปฮอป
อ่าแต่ก็ต้องระวังเรื่องคีย์เรื่อง
โอ้โห นะ อ่าเรื่องคงเรื่องคือต้อง
อ่า
smooth อ่ะ
อ่าใช่
ฟังแล้วมันออกมาเป็นแบบ
อ่า
ฟังแล้วลื่นนะฟังแล้วโอเคนะฮะอ่ะแล้วอย่างสุดท้ายแล้ว
ครับ
อันนี้คือแบบตัวเข้มตัวเข้มต้องมาอันนี้ <laughs> คลาสสิก
คลาสสิกอื้อหือ
คลาสสิกนี่ไม่มีอะไรมาก
นี่ก็ ต้องโอ้โหซ้อมครับแล้วก็คิดว่าเราจะ
ซ้อม
flip ยังไงให้มัน
ว้าวอ่ะ
ว้าวพิสดารที่สุด
อืม
ทั่วโลกยังไม่เคยทำมา
นะฮะเอานิ้วนางไปไว้ข้างซ้ายอะไรหัวมั่วไป
อะไรเงี้ย
<laughs>
ถอดไปแล้วก็แบบ <laughs> เป็นง่อยเลยนะฮะก็คืออย่างของคลาสสิกเนี่ยมันจะมันจะเราจะเห็นกันบ่อยอยู่แล้ว ก็คือแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยคนที่ชนะแม่งคือจะโดดเด่นมากๆมันจะแบบว้าว
อืม ใช่โดดเด่นมาก
<laughs> คือแบบมึงมานี่คือแบบโอ้โหมึงชนะว่ะอะไรอย่างนี้ก็คือจะโดดเด่นไปเลยนะฮะแล้วก็ต้องแบบไปให้สุดอะถ้าเป็นของคลาสสิกก็คือแบบทำไงก็ได้ไปให้สุดตัว
อืม ใช่ครับ
ทุ่มสุดตัวนะฮะ
ก็ต้องสุดทั้งสามแบบแหละ
ต้องสุดทั้งสามแบบอ่าใช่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 
<laughs> ใช่ คือต้องต้องต้องเวลาชีวิตนี่คือต้องหมกเลยครับ
อยากดูแข่งแล้วเนี่ย
เหมือนกันครับ
<laughs> เซียนมากกูว่าแม่งน่าจะสะใจสุดๆเลยว่ะเดือดแน่นอนเดือดแน่นอนนะเฮ้ยกระลาดสวัสดีครับกระลาดคุณ
<laughs> เดือดแน่นอนเดือดแน่นอนเดือดแน่นอน
เอ เจ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กำลังจะมา
นายขอเสียงคนลง ดี เอ็ม ซี หน่อย
เอ้ย
ตายแล้ว
ทุกรายการเลยนะ
ตายแล้ว
ขอส่งเสียงมาหน่อย
ขอส่งเสียงคนลง ดี เอ็ม ซี หน่อยครับ พิมพ์หนึ่งพิมพ์หนึ่ง
บวกหนึ่งบวกหนึ่งมาครับบวกหนึ่ง
บวกหนึ่งบวกหนึ่งใครที่ลงนะฮะ ก็จัดไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเที่ยงคืน
สามสิบเอ็ดนะครับ อ่าใช่เป๊ะฮะ
ไปเลยอ่ะ อ่าก็ส่งคลิปกันได้นะฮะ
ก็ส่งพลังใจทุกคนครับเพราะว่าเข้าใจครับผมว่าเข้าใจดีเจทุกท่านทั้งทำงานเรื่องส่วนตัวอันเนี้ย
อ่าใช่
การแบ่งเวลาต้อง
ต้องมาซ้อมอีก
ใช่
ต้องคิดรูทีนอีกโอ้โห
ใช่
ตายละนะฮะ
ลูกอยู่บ้าน
ส่งพลังให้ครับส่งพลังให้
ลูกอยู่บ้านไม่ต้องทำอะไรละ
ส่งพลังให้
<laughs>
<laughs> ยังไม่ได้คิดเลย
นะก็หิ้วลองหิ้วเฮ้ยเฮ้ยกระหลัดลอง
เอ้ ย
อ้า
หิ้วอ่ะกระหลัดลองหิ้วอ่ะ
เอ้
ว
เฮ้ย
ย
เอาแล้ว หมูเด้ง in the floor
อ่าให้
มาแล้ว
ดีดิอย่างนี้ดีอืม
หมูหมูเด้งมาแล้วนะฮะ ก็รู้เลยลงอะไรนี่
อ่าใช่ใช่ใช่
รู้เลยลงอะไร
อ๋อแล้วก็อีกอย่างครับเอ่อความพร้อมของอุปกรณ์
อ่า อ่า
อืม
อืมสำคัญนะ
ใช้อะไรบ้างแต่ละรายการ
อุปกรณ์ที่งานมีให้ไหม
มี turn ให้มี mix ให้ครับ
อ่ามีเธอให้เธออะไรพี่
อ่า Mark เจ็ดครับ
Mark เจ็ด Technics
เทคนิคเทคนิคมาเจ็ด
เทคนิคครับ
อ่าอันนี้เป็นสปอนเซอร์ด้วย
yeah
อ่าแล้วก็มิกเซอร์ครับ
อืม
มิกเซอร์น่าจะเป็น เอส สิบเอ็ด ครับ
เอส สิบเอ็ด นะครับผมมิกเซอร์
อืม
หรือว่ามิกเซอร์เนี่ยถ้าใครอยากเอามาเองน่าจะให้เอามาได้
จริงๆแล้วอ่ะมิกเซอร์ไม่ควรเอามาเอง
อ่ามิกเซอร์คน
เพราะมันจะแบบชินมือสุดแล้วนะชินนิ้ว
อ่าชินนิ้วหรือว่าถ้าใครไม่มีหรือว่าแบกไม่ไหวก็มาใช้ของงานได้
อ่าใช้ของงานได้นะครับผม
แล้วก็พวกหัวเข็มอะไรเงี้ยเอามาเองนะครับหัวเข็ม
อ่า
phase ใช้ได้หมด
หัวเข็มงานไม่มีให้นะฮะ
ไม่มีครับไม่มี phase ไม่มีครับเอามาเอง
<laughs> เฟดงานไม่มีให้นะ นะฮะเอามาเองนะฮะผม
ครับ แล้วก็เอ่อ บางคนนี่เขาจะซีเรียสไปถึงไอ้ความสูงของโต๊ะเลยนะ
อ่าใช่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 
อ่าอ่า
เราเรามีแบบว่าปรับได้ไหมพี่
ปรับไม่ได้ครับน่าจะมาตรฐานของ
ก็ตัวนี้เลย
คือมาตรฐานเนี่ยที่ใช้ก็คือโต๊ะเฟรมดำ
Quick Frame คืออ่า Quick Frame
มันจะอยู่เนี่ยมันจะอยู่ประมาณเนี้ย
ประมาณเนี้ยเออ
เก้าสิบ
อ่าประมาณนี้เลย
ประมาณเก้าสิบ
ประมาณนี้เลยซึ่งจริงๆแล้วผมว่าก็ไม่ได้เตี้ยไปหรือสูงไปนะยกเว้นว่าคุณจะแบบสูงโย่ง
ใช่ อ่า
นะหรือว่าแบบเตี้ยไปเลยอย่างนี้นะก็อาจจะมีปัญหานิดนึงแต่ผมว่าไม่น่าเป็นปัญหามากมันมาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ ใช่
อ่าเอา turntable ไปเองได้ไหมครับพี่
ได้ครับถ้าอยาก
ขนมาได้เลยฮะ
ขนาดนั้นเลย
ถ้าอยากแบก
ถ้าอยากแบกแบกมาได้เลยฮะพี่
ถ้าอยากแบบ
แบกมาได้ครับเพราะว่ามันมามาชิน
อ่าใช่ชินมือสุดแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ
ชินมือ
รางวัล
โอ้โหมีเท่เหมือนเดิมแน่นอนครับมีแจ็คเก็ต
มีแจ็คเก็ตโอ้โหแม่งเว้ย
แค่แจ็คเก็ตก็เท่แล้วอ่ะจริง
เป็นแจ็คเก็ตที่แบบกูอยากใส่หน้าร้อน <laughs> จะใส่เดินมันก็
แต่เราจะไม่ทำหนา
อ่าไม่ทำหนาโอเคโอเค
อ่าเพราะว่าบ้านเรา
ร้อนร้อนร้อนนะครับ
ร้อน เราเป็นแจ็คเก็ตหนังมันก็จะ
ก็เผื่อเอาไปใส่ต่างประเทศไงพี่นี่
เดี๋ยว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 เป็นไอเดียได้เป็นไอเดีย
อ่าโอเคอ่ามีมีแจ็คเก็ตแล้ว
อาจจะมีแหวนสำหรับ squash
มีแหวน
ๆเย้
มีแหวนนะพี่
แหวนแชมป์ไง
เย็นเค
เพราะว่าปีที่แล้วเอ่ออันนี้มาจากไอเดียมาจาก DJ Shortcut ครับ
อ่
อ๋อ
ผมถามเขาว่า
า
อ่า Shortcut เนี่ยเขาทำแหวนให้
อ่า
อ่าสำหรับ squash
อืม
อืม
เขาทำแหวน
DMC ทำแหวนเลยที่ เอ โอ ซี ได้ปีที่แล้วผมขอดูแล้วแบบโอ้โหสวยมาก
อ๋อ อ๋อใช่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 เอ้ยโหเจ๋ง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 
เท่มากแล้วก็เอ่อจะมี
มงกุฎไม่ใช่
ไม่ใช่ครับเอ่อ แผ่นเสียง
แผ่นเสียงสี
เอาแผ่นเสียง
ทองคำ
ทองใส่กรอบ
ทองคำมาโอเคแผ่นเสียงไส้กรอกมา
ใส่กรอบ แผ่นแชมป์
แผ่นแชมป์แผ่นแชมป์แผ่นแชมป์ ผมขอตัวหนามึงจะขอตัวหนามึงมีสองตัวแล้วเฮียมึงจะใส่อะไรเยอะแยะฮะ
ใส่สามตัวไปก่อนตอนนี้
อะ มึงใส่สองตัวมึงก็หนาแล้ว ไอ เอ็กซ์ ดี แม
ตอนตอนนี้มีการขิงกันเล็กน้อยนะครับ
่ แม่ นะฮะ สะบัดผมโชว์นะฮะกระหลาดอ่ะก็คือมีอ่าแจ็คเก็ตมีแผ่นเสียงเป็นประดับนะฮะสำหรับแชมป์มีน่าจะมีแหวน
ครับ น่าจะมีแหวนฮะหรือว่าใครอยากสนับสนุนรางวัลอะไรก็ยินดีครับสปอนเซอร์ยินดีครับ
แหวน อ่ะ ยังรับอยู่ สปอนเซอร์ยังเข้าได้อยู่นะครับผม
เข้าได้เรื่อยๆเลยฮะ
แล้วก็แน่นอนทั้งสามคนสามคนใช่ไหมที่ชนะ
ใช่สามคน
ละอย่างละคนเนาะ
อย่างละคนครับ
ไปแข่งต่อที่
โตเกียว Japan
โตเกียว Japan นะครับผม
นี่
โอ้โหสุดยอดแน่นอนผม
วันที่เท่าไหร่พี่โตเกียวตุลา
อ่า October น่าจะสิบเอ็ดนะ
เก้าเก้าสิบสิบเอ็ดประมาณนี้ป่ะอ่าเก้าสิบสิบเอ็ดประมาณนี้นะครับผมโอ้โหไปญี่ปุ่นนะฮะไปแข่งที่ญี่ปุ่นอ่ะฝากไว้อีกทีนึงใครที่ลงลงได้อยู่ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเที่ยงคืนนะครับผม
อ่าประมาณประมาณ ใช่ส่งคลิปมาอย่าลืมนะครับคลิปเปิดเป็น private
ต้องเห็นหน้าป่ะพี่
เห็นหน้าครับเนี่ยอ่ะเนี่ย
เล่นอย่างนี้อ่ะให้เห็นอย่างนี้
อ่า
ชัดๆเนี่ยเห็นหน้าเห็นมือ
อืม
อ่าเห็นหน้าเห็นมือ
โอเคไหม
ก็คือต้องรู้ว่าตัวตนใครเป็นคนเล่น
ใช่
อ่าโอเค
อ่าเฮ้ย
ได้ได้
เห็นเห็นแค่มือไม่ได้
เราไปดูไลฟ์อะไรวะเนี่ย
อ่ะอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เอา
ไลฟ์อะไรเนี่ยไลฟ์อะไรเนี่ย
โอ้โหสิบเอ็ดเค เลยแล้วคนดูโอ้โห
เฮ้ยจะไม่ใช่แล้วไม่ใช่คนละไลฟ์แล้วพี่อ่าตั้งแต่พี่มางานเราฮิปฮอปผมก็ดูพี่มาตลอดและซ้อม DJ ทุกวันโอ้เยี่ยมครับเยี่ยมฮะนะฮะ อ่ะ อ่าเห็นหน้านะ
อืม ครับ
อัดเสียงแยกชัดๆนะครับผม
อัดเสียงแยกชัดๆแล้วก็ตั้งเป็น private ไว้ใน
อ่าตั้งเป็น private ไว้
แล้วก็ส่งลิงก์มาที่เพจได้เลย
ส่งส่งไงพี่อีเมลแชท
อา
แชทไหมหรื่อว่าไง
ส่งแชทได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอีเมลอีกทีหนึ่ง
อ่าก็คือส่งเข้าแชทไป
หรือว่าถ้าใครอ่าส่งเข้าแชทได้เลย
อ่าโอเคส่งส่วนตัวได้ไหมพี่ส่งหาพี่อย่างงี้
ส่งไม่ได้ส่งตัวไม่ได้ครับเข้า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 เพจครับเข้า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 เพจของ DMC Thailand
ไม่ <laughs> ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่าเขาเพจนะส่งเข้าเพจนะ นะไม่ให้แบบส่งส่งให้แชทพี่กบเงี้ยไม่ได้นะ
ใน Facebook ไม่มีไม่ดูครับ
เฮ้ยพี่กบทำไมวิดีโอผมไม่มี <laughs> ไม่ได้
อ๋อไม่ไม่รู้ฮะ
ไม่ได้ไม่รู้นะนะฮะอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันก็ใครที่สงสัยอะไรเพิ่มเติมทักแชทเข้าไปถามได้ไหม
อืม อ่าถามได้ ได้ครับ
ได้นะที่เพจ
ยินดีครับ
DMC Thailand
yes
นะฮะเข้าไปอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะแล้วก็
อ่ากดไลค์กดแชร์ฝากด้วยครับ
อ่ากดไลค์กดแชร์ฝากด้วยนะฮะในนั้น
เพราะว่าเป็นออร์แกนิกสุดๆครับเราไม่มีบูธอะไรทั้งสิ้น
ไม่ยิงองไม่ยิง ad นะฮะเรา
ไม่มีครับ เราเพียว
คือเห็นว่าไลค์กี่คนนั่นคือจำนวนคนที่แบบ DMC Thailand ของจริงนะฮะไม่ต้องยิงบูธนะครับผมอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับผม
<laughs> เนี่ย ครับ ก็ ซ้อมเยอะๆนะผมไม่รู้จะยังไงบอกเคล็ดลับไงดีแต่ก็มันต้องอุทิศตนเลยแหละ
ใช่เหมือนเหมือนนักกีฬา
เพราะว่ามันอ่าใช่ใช่เก็บตัวแบบ
ใช่ต้องซ้อมเท่านั้นนะครับผม
เพราะว่ามันจะพอขึ้นเวทีเนี่ยมันจะบวกอาการตื่นอีก
ใช่ แม่งโดนคำสาป
มือมือสั่นโอ้โหไฟเฟยคนโอ้โหเต็ม
โดน โดนคำสาปเวที
เสียง เสียงอีกแม่
ใช่
นะนู่นนี่นั่น
ดีลงดีเลยมีสติเยอะๆ
อ่า ใช่ครับ
เออ
หรือมาอ่าแล้วก็พยายามเล่น เขาเรียกอะไรให้มีความสุข
อ่า happy ไว้ happy ไว้นะ
happy แล้วก็ เอ่อ
enjoy enjoy
จะได้ไม่ตื่น
อ่าอย่าเครียดอย่าเครียดนะอ่าอย่าเครียด
ใช่ใช่
กระโดดก่อนแข่งเละ
<laughs> บอกอย่าเครียดอย่าเครียด
เละเละ
ปีที่แล้วนี่หลังเวทีนี่คือทุกคนแม่งแบบ
<laughs>
<laughs> แบบนะ
กดดันกดดัน
กดดันกดดันกดดัน
เอ้ยอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปครับผมว่า
อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
อ่าเล่นให้สนุกแล้วก็โชว์ไอเดียเราว่าเนี่ย
อ่ะแล้ว present กันเต็มที่นะครับผมก็
ใช่ ก็ อยากให้
ยังไงพี่
ทุกท่านลองร่วมสนุกดูครับผมว่าเป็นโอกาสที่ดีของทุกคนพวกผมก็ตั้งใจจัดอยากให้มันมีทุกปีเนาะแล้วก็ถ้ามาร่วมกันเยอะๆเนี่ยสปอนเซอร์ได้เข้าแล้วมันจะได้แบบ
อ่าใช่
ดำเนินงานได้แบบ
แพ้ชนะไม่เกี่ยวแต่ว่าคุณได้มา
อ่าใช่ คุณเก่งขึ้นแน่นอนอ่ะ
อ่า enjoy ได้มาพิสูจน์ตัวเองนะฮะได้มาโชว์สิ่งที่ตัวเองความเป็นตัวเองนะ
ผมว่าแค่ส่งคลิปมาคุณก็เก่งขึ้น
เก่งแล้ว
ใช่
อีกระดับหนึ่งแล้ว
คืออยากดูทุกคลิปอะง่ายๆเลยใครส่งมานี่คือแบบไล่ดูหมดอะ
อืม
ก่อนแข่งหลังแข่งคุณจะเห็นความต่าง
แน่นอน
อ่าใช่ใช่
เลย ของความเก่งของตัวคุณเอง
ความพัฒนาขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
อืม
มันแบบ
แน่นอน
ดีกับตัวคุณอยู่แล้วอ่ะ
แน่นอน แน่นอน
ใช่ใช่
เออ
แน่นอนนะครับผมอ่ะฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณพี่กบด้วยครับวันนี้ฮะ
ครับผม เช่นกันครับขอบคุณครับหนุ่ย
อย่าลืมไปรับแผ่นจากอามานี่นะฮะ
นะ
ผมครับ
ก็ใครที่จะสมัครลุยเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามีอะไรมาไลฟ์อีกดราม่าอะไรอีก
ดราม่าดราม่าแล้วจริงๆวันนี้จะเป็นดราม่า
<laughs> นี่ก็เรียกร้องดราม่าเหลือเกินดราม่าอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้วครับ
ดราม่าดราม่า
คอนเทนต์เสียงติงอีกแล้ว
แน่นแน่นทุกอาทิตย์เลยนะ
นะ
ดราม่า
รอติงมากเลยนะครับผมก็
สองสามโพสต์เนี่ย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไปเอาโพสต์ไหนเดี๋ยวไปเจอกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับอ่ายังไงพี่
อ๋อ แล้วก็ ถ้าใครอยากลงสามแบบก็ได้นะครับไม่ผิด
โอ้โห
ลงได้หมด
ว่าง
ลงได้หมด
ลงได้หมด
ถ้าคุณฟิตจะลงสองแบบก็ได้แบบเดียวสองสามแบบ
ลงแบบเดียวแต่ว่าแบ่งเป็นสี่ชื่อไม่ได้
ไม่ได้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 
ไม่ได้ไม่ได้แต่ชื่อเดียวลงสามแบบได้อ่าได้นะผม
ได้ แต่คุณก็ต้องไปอ่ะตาม scratch ส่ง
คือกะเป็นแชมป์ทั้งสามอัน
นาทีเดียว อ่า scratch ส่งนาทีเดียว
อ่า
คลาสสิกส่งสอง
อ่า
อืม
open ส่งห้าแค่
ห้า
อ่า
นั้นเองครับ
เอารวมกันก็
อย่าสับสนนะแม่งส่ง scratch ห้านาที
ห้าโอ้โห
อ่าไม่ได้อ่า
ส่ง open หนึ่งนาทีอะไรมั่วซั่วไปหมด
อันนั้นก็เรียบร้อยครับอาจจะโดนปุ๊บ
เรียบร้อย งงใหญ่เลยนะ
อืม
อ่ะโอเคขอบคุณพี่กบด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้าครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ